ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง เอส เอช Auto Review วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเครื่องยนต์หรือสมรรถนะของรถยนต์ แต่เราจะพูดถึงพลังอีกรูปแบบหนึ่ง พลังที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของโลก กำหนดชะตาของประเทศ และอาจเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ได้ทั้งหมด ลองจินตนาการดูสิครับถ้ามีเพียง การโทรศัพท์หนึ่งสาย ระหว่างผู้นำสองคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนี้ อาจหยุดสงครามได้เปลี่ยนเขตแดนได้และเขย่าระบบการเมืองทั้งโลกได้ เรื่องนี้คือสิ่งที่สั่นสะเทือนโลก ข้อตกลงลับระหว่างวลาดิมีร์ ปูติน และโดนัลด์ ทรัมป์ที่เกี่ยวข้องกับยูเครนพื้นที่และสัญญาแห่งสันติภาพ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆมีรายงานจากแหล่งข่าวลับในรัสเซียและวงการการเมืองสหรัฐอเมริกา ว่าปูตินได้ติดต่อทรัมป์โดยตรงผ่านช่องทางลับทางการทูต เพื่อเสนอ ข้อตกลงแลกเปลี่ยนดินแดนของยูเครน เพื่อแลกกับการยุติสงครามถาวร หากเรื่องนี้เป็นจริงมันไม่ใช่แค่การเจรจาทางการเมืองทั่วไป แต่มันคือระเบิดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจของโลก เพื่อเข้าใจสถานการณ์นี้เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของสงคราม ยูเครนและรัสเซียสู้รบกันมาหลายปี มีทั้งชีวิตที่สูญเสียและความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล รัสเซียถูกคว่ำบาตรทางการเงินและเทคโนโลยี ส่วนยูเครนต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากชาติตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายเริ่มเหนื่อยล้าและท่ามกลางความตึงเครียดนั้นเอง มีข่าวลือว่ามี สายโทรศัพท์หนึ่งสาย ที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ปูตินต้องการข้อตกลงแต่ไม่ใช่กับผู้นำสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันเขาต้องการคุยกับทรัมป์ แล้วทำไมต้องเป็นทรัมป์ คำตอบนั้นอยู่ทั้งในเชิงกลยุทธ์และจิตวิทยา ทรัมป์เป็นคนที่มองว่าทุกปัญหาสามารถแก้ได้ด้วยการดีล และในอดีตเขาเคยมีท่าทีที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับปูตินมากกว่าผู้นำสหรัฐอเมริกา คนอื่นๆสำหรับปูตินแล้วทรัมป์คือคนเดียวที่อาจยอมรับการควบคุมดินแดนบางส่วนของยูเครนโดยรัสเซีย ซึ่งไม่มีผู้นำตะวันตกคนไหนจะกล้าทำ ข้อเสนอที่รั่วออกมานั้นเรียบง่ายแต่น่าตกใจ รัสเซียจะยอมยุติการโจมตีถอนกำลังบางส่วนและประกาศหยุดยิงถาวรแลกกับการที่ประชาคมโลกยอมรับสิทธิ์ของรัสเซียในพื้นที่ที่ยึดครองอยู่ตอนนี้ สำหรับปูตินนั่นคือชัยชนะสำหรับทรัมป์มันคือโอกาสทองที่จะอ้างว่าเขาคือ นักเจรจาที่ทำให้สงครามสิ้นสุดลง แต่สำหรับโลกทั้งใบมันคือคำถามใหญ่ สันติภาพที่แลกมาด้วยดินแดนมันคือสันติภาพจริงหรือไม่ แน่นอนว่าการทูตแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นต่อหน้ากล้อง มันเกิดขึ้นในเงามืดผ่านช่องทางลับผ่านคนกลางที่ไม่มีชื่อเสียงผ่านการพูดคุยที่ไม่มีการบันทึก หลายรายงานระบุว่าการติดต่อครั้งนี้อาจไม่ใช่ระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล แต่เป็นการทดสอบแนวคิดเบื้องต้น เพื่อดูว่าปฏิกิริยาของอีกฝ่ายจะเป็นอย่างไร และสิ่งที่น่าสนใจคือช่องทางการสื่อสารนี้อาจไม่ได้ผ่านทูตอย่างเป็นทางการ แต่ผ่านเครือข่ายนักธุรกิจและที่ปรึกษาทางการเมืองที่มีสายสัมพันธ์ทั้งในรัสเซียและสหรัฐอเมริกา หากข้อตกลงนี้เกิดขึ้นจริงผลลัพธ์จะสั่นสะเทือนโลกยูเครนจะมองว่านี่คือการหักหลัง การขายชาติให้กับศัตรูสำหรับยุโรปมันคือสัญญาณเตือนว่าการแบ่งแยกประเทศแบบสมัยสงครามเย็นอาจกลับมาอีกครั้ง ส่วนในสหรัฐอเมริกามันอาจกลายเป็นพายุการเมืองครั้งใหญ่ ฝ่ายหนึ่งยกย่องทรัมป์ว่าเป็นผู้หยุดสงคราม อีกฝ่ายจะโจมตีว่าเขากำลังทำให้รัสเซียได้เปรียบ เมื่อมองในเชิง สมรรถนะทางภูมิรัฐศาสตร์ ข้อตกลงนี้มีจุดที่น่าสนใจรัสเซียอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบาง เศรษฐกิจถูกบีบจากมาตรการคว่ำบาตร การส่งออกน้ำมันไม่เพียงพอ และกองทัพเริ่มอ่อนแรงการได้ข้อตกลงหยุดยิงจะช่วยให้ปูตินรักษาพื้นที่ที่ยึดได้ แสดงให้ประชาชนเห็นว่า เราชนะแล้ว และฟื้นฟูเสถียรภาพภายในประเทศได้ ในฝั่งของทรัมป์เขาเห็นโอกาสทางการเมืองเรื่องนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ว่าเขาคือคนเดียวที่สามารถทำในสิ่งที่นักการเมืองทั่วไปทำไม่ได้ เขาไม่ต้องส่งทหารไม่ต้องเสียเงินหลายพันล้านแต่สามารถอ้างได้ว่า หยุดสงครามโลก มันคือเรื่องราวที่เหมาะกับการหาเสียงอย่างยิ่ง ส่วนประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกีอยู่ในจุดที่ลำบากที่สุดเขาต้องสู้เพื่ออิสรภาพของประเทศ แต่ในขณะเดียวกันพันธมิตรตะวันตกก็เริ่มเหนื่อยกับการสนับสนุนทางทหาร ถ้าเขาปฏิเสธข้อตกลงโดยสิ้นเชิง เขาอาจเสียการสนับสนุนแต่ถ้าเขายอมเจรจาเขาอาจถูกประชาชนของตนเองต่อต้าน นี่คือราคาที่สูงของคำว่า สันติภาพ ขณะนี้สื่อต่างประเทศจับตาทุกความเคลื่อนไหว หน่วยข่าวกรองกำลังตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ ดาวเทียมและการติดต่อทางการทูต ทุกประเทศกำลังเฝ้าระวังเพราะหากมีความจริงแม้เพียงเล็กน้อย มันอาจเปลี่ยนพันธมิตรทั่วโลกในชั่วข้ามคืน คำถามที่ทุกคนอยากรู้คือ สันติภาพมีราคาเท่าไหร่ สำหรับยูเครนราคาคือการสูญเสียดินแดนสำหรับรัสเซียคือการยอมให้โลกรับรู้ถึงความทะเยอทะยานของตน สำหรับตะวันตกราคาคือการยอมให้กฎระเบียบของประชาธิปไตยถูกท้าทาย ทุกดีลมีราคาเสมอแต่ในโลกการเมืองราคานั้นไม่ใช่เงินมันคืออำนาจ ทำไมตอนนี้ ทำไมต้องรีบ นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าปูตินรู้ว่าหน้าต่างแห่งโอกาสกำลังปิดลง ความนิยมในประเทศลดลงเศรษฐกิจอ่อนแอกองทัพเสียหายการหยุดยิงอาจเป็นทางรอดเพื่อรักษาสถานะผู้นำไว้ บางคนกลับมองว่ามันคือ สงครามจิตวิทยา เพื่อทดสอบความเป็นเอกภาพของชาติตะวันตก ฝั่งของทรัมป์เองก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือยืนยันอะไร การนิ่งเงียบคือกลยุทธ์ยิ่งไม่มีคำตอบยิ่งมีการคาดเดาและยิ่งเป็นข่าวการเมืองยุคนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงเท่านั้น แต่อยู่ที่ภาพลักษณ์และการรับรู้ ลองนึกภาพตามครับ ผู้นำสองคนคนหนึ่งอยู่มอสโกอีกคนอยู่ฟลอริดาต่างมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต่างมองโลกผ่านเลนส์ของอำนาจและผลประโยชน์ คนหนึ่งต้องการการยอมรับอีกคนต้องการมรดกทางการเมืองทั้งคู่เชื่อในพลังของดีล เมื่อข่าวนี้รั่วออกมาโลกออนไลน์ระเบิดทันทีโซเชียลเต็มไปด้วยทฤษฎีข่าวปลอมและการถกเถียงบางคนบอกว่านี่คือข่าวเท็จเพื่อทำลายชื่อเสียงของทรัมป์ บางคนเชื่อว่าเป็นการปล่อยข่าวโดยรัสเซียเองเพื่อทดสอบปฏิกิริยาโลก ตลาดน้ำมันสั่นสะเทือนราคาพุ่งชั่วขณะเพราะกลัวความไม่แน่นอนทางการเมือง นี่คือการแสดงทางการทูตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกคำพูดทุกการปฏิเสธทุกไม่ขอตอบ กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมใหญ่ความจริงอาจยังไม่ชัดแต่สิ่งที่แน่ๆคือโลกกำลังเฝ้าดูด้วยลมหายใจที่รอคำตอบ หากมองในแง่ สมรรถนะของแผนการ ดีลนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมันสร้างกระแสได้ทันทีทำให้ทุกประเทศต้องตอบสนองและยึดพื้นที่สื่อได้เต็มที่ต่อให้มันไม่เป็นความจริงมันก็ประสบความสำเร็จในเชิงอำนาจของข่าวสาร แต่ราคาที่ต้องจ่ายก็สูงเช่นกัน หากทรัมป์เกี่ยวข้องเขาอาจถูกกล่าวหาว่าเข้าข้างรัสเซียอีกครั้ง หากปูตินถูกจับได้เขาจะถูกมองว่าอ่อนแอส่วนยูเครนแม้แต่ข่าวลือก็ทำลายความไว้วางใจจากพันธมิตรได้อย่างรุนแรง สุดท้ายแล้วเรื่องนี้สะท้อนความจริงของโลกยุคใหม่ ที่สงครามไม่ได้ต่อสู้แค่ด้วยปืนหรือรถถัง แต่มันต่อสู้กันด้วย ข้อมูล และการรับรู้ โลกกำลังรอดูความจริงว่าจะมีคำยืนยันหรือคำปฏิเสธจากใคร แต่บางที ความเงียบ เองอาจคือคำตอบทุกฝ่ายกำลังเล่นเกมแห่งอำนาจในแบบของตน และคำถามที่สำคัญที่สุดคือสันติภาพที่ได้มาจากการแลกดินแดน มันคือสันติภาพจริงหรือ และพลังที่เกิดจากการโทรศัพท์หนึ่งสาย มันคืออำนาจที่สร้างหรือทำลายโลกได้กันแน่ นี่คือยุคที่ความจริงและข่าวลือเดินคู่กัน ยุคที่การเจรจาเกิดขึ้นหลังม่าน และยุคที่เสียงกระซิบสามารถสร้างพายุได้ในพริบตาเดียว ไม่ว่า ดีลลับ นี้จะเป็นจริงหรือไม่มันได้ทำให้โลกทั้งใบตระหนักว่า ความมั่นคงของเรานั้นเปราะบางเพียงใด ขอบคุณที่รับชม เอส เอช Auto Review ช่องนี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องของเครื่องยนต์ แต่ยังมีเรื่องของเครื่องจักรแห่งอำนาจ ที่ขับเคลื่อนโลกของเราฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกคนใช้เหตุผลและอย่าหยุดตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็น